อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรัฐนะคะ mccoy สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอบถามลูกค้านะคะ เป็นคุณเมย์และคุณปาล์มนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงนะคะ กับเต็นท์ของเรานะคะสวัสดีค่ะคุณปาล์มสวัสดีค่ะคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
คะ
ส่วัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราถามก่อนวันนี้มารับรถอะไรคะ
Honda Jazz
Honda Jazz ครับ
Honda Jazz นะคะ Honda Jazz คันนี้เนาะ
Plus ใช่
นะคะอ่าแล้วถามนิดนึงทำไมรู้จัก mccoy รู้จัก mccoy ได้จากจากช่องทางไหนอะคะ
อ่า เว็บไซต์ครับ
เว็บไซต์ใช่ไหมคะก็คือเข้าไปดูรถในที่เว็บของเราใช่ไหมคะแล้วก็มาเจอตัวจริงแล้วรถเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ ก็ประทับใจครับ
โอเคประทับใจนะ
อา
ชอบ
คะนะ
ครับผม
ชอบก็สวยกว่าที่คิดไว้แล้วก็สภาพรถคือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันสมราคาอะไรเงี้ย
ชอบนะคะ ใช่ไหมคะ โอเคนะคะคันนี้ในส่วนของเอ่อในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับ เร็วมากเลยครับ
เร็วมากก็คือ
ใช่
ครับผม
สองถึงสามวันพี่เขาตามให้เร็วมาก
ใช่ค่ะอ่าเห็นไหมนะคะไฟแนนซ์อนุมัติไวนะคะไม่ต้องรอนะคะ
ใช่รวดเร็วทันใจ
แล้วก็ ใช่นะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เอ่อยอดจัดของเรานี่คุณเมย์กับคุณปาล์มแทบเห็นบอกไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
นะนะคะตรงนี้ฟรีดาวน์นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของรถอะไรนี่โอเคสภาพดีเรียบร้อย
ชอบเลย
ครับสภาพโอเคครับ
โอเคนะคะก็หวังว่าคราวหน้านะคะทาง
ใช่
mccoy นะคะจะได้รับใช้ทั้งสองท่านนะคะถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะคะสามารถนะคะติดต่อกับเราได้นะคะเนาะนะคะส่วนวันนี้เดี๋ยวมันจะเลยเลิกแล้วแล้วกับคุณปาล์มและคุณเมย์นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อีกทีนึงนะคะว่าเราจะปล่อยรถอะไรนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสิ้นสุดการส่งมอบรถค่ะเดี๋ยวปล่อยรถเรียบร้อยกับ Honda Jazz ปี สองพันสิบสี่ ใช่เลยค่ะ